เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมว่าจำของไม่ได้เหมือนเดิม หรือสมาธิสั้นลง คิดช้าไป ทำงานไม่ลื่น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เมื่อสมองเราขาดสารอาหารที่จำเป็นนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะช่วยเหลือสมองของเราได้อย่างไร Nutrilite Lecithin E ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผสมผสานระหว่างเลซิตินจากถั่วเหลืองธรรมชาติที่ช่วยบำรุงเยื่อหุ้มเซลล์สมอง และวิตามินอีธรรมชาติที่ช่วยปกป้องสมองจากอนุมูลอิสระ ร่วมมือกันเพื่อสนับสนุนการทำงานของสมองให้ดีขึ้น เหมาะสำหรับคนทำงานใช้สมองหนัก นักเรียนที่กำลังเรียนหนัก ผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพสมอง หรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าความจำไม่ค่อยดี สมาธิสั้น การเริ่มดูแลสมองวันนี้นะครับ คือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า รับประทานตามคำแนะนำบนฉลาก หากแพ้ถั่วเหลืองควรปรึกษาเภสัชกร อย่าลืมว่าการดูแลสมองต้องทำแบบองค์รวมนะครับ ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอ จัดการความเครียด สมองดีชีวิตดี เริ่มต้นดูแลกันวันนี้เลยครับ